นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มิใช่การเข่นฆ่า รบราฆ่าฟัน จนเกิดศพมากมายเรือนหมื่นเรือนแสน ชัยชนะอันใหญ่ยิ่งอย่างแท้จริงนั้น คือการมีชัยเหนือตนเอง มีชัยเหนือจิตของตนเอง เอาชนะกิเลสในใจตนได้ อัตตาหเวชิตังเสโย ชนะตนได้นั่นแหละเป็นดี มวลมนุษย์มากมายพ่ายแพ้ให้แก่อวิชชา ความไม่รู้ ซึ่งก่อให้เกิดความโศกเศร้า ความสับสน และความยากลำบาก ความโลภ ความโกรธ ความเย่อหยิ่ง วิจิกิจฉา ความริษยา และความกลัว ทั้งหมดล้วนมีรากเหง้ามาจากอวิชชา และแล้ว มหาบุรุษผู้หนึ่ง เรียนรู้ที่จะสงบจิตของเขา เพื่อมองลึกสู่ธรรมชาติอันแท้จริงของสรรพสิ่ง บรรลุถึงความเข้าใจอันเต็มเปี่ยม ซึ่งสลายความโศกเศร้าและความกังว้ากังวลทั้งปวง ถ้าอาตมาไม่พ้นอาสวะกิเลสตราบใด ถึงแม้มาดว่าหฤทัย เนื้อหนังจะแห้งเหือด ตลอดถึงเลือดและมันข้นจนทั่วสรีระกาย อาตมาก็จะมิทำลายสมาธิบัลลังก์อันนี้เลย จะพยายามให้บรรลุเสวยพุทธาภิเษกสมบัติให้จงได้ จงละทิ้งวิถีแห่งโลกธรรม แล้วหวนคืนสู่บัลลังก์แห่งจักรพรรดิราชเสียเถิด หาไม่แล้ว
สิทธัตถะ สิทธัตถะ สิทธัตถะ
โลกใบนี้คือพยานแห่งข้า วันนี้โลกจะได้รับรู้ว่า สิทธัตถะโคตมะ บำราบมารผู้มีบาปได้อย่างไร
หากกิเลสมารคือพญามารร้ายในใจของเรา มหาบุรุษผู้นั้นทรงเอาชนะได้แล้ว ทว่าพระองค์ยังจะต้องเผชิญหน้ากับมารร้ายอีกมากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ที่ดุร้าย โหดเหี้ยม อำมหิตเสียยิ่งกว่าพญามารเป็นไหนๆ พระองค์ จะสามารถบำราบยักษ์ร้ายนั้นด้วยขันติธรรมและสันติธรรมได้อย่างไร และหากยักษ์ตนนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่วิถีแห่งโมกขธรรม พระองค์จะทรงยินดีให้มันเข้าสู่หนทางแห่งโพธิมรรคหรือไม่
สมณะ เราจะถามปัญหากับท่านถ้าท่านพยากรณ์แก่เราไม่ได้ เราจะทำจิตของท่านให้ฟุ้งซ่านหรือฉีกหัวใจของท่านหรือจะจับที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปยังแม่น้ำคงคาฝั่งโน้น
เรายังไม่เห็นผู้ใดเลยที่ทำให้เราฟุ้งซ่านได้อาลวกะ แน่ใจหรือว่า พญามารและยักษ์นั้นดุร้าย โหดเหี้ยม อำมหิต น่ากลัว แต่หากจิตใจที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาของมนุษย์น่ากลัวกว่าเล่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมนุษย์ บงการหลอกใช้ บ่อนทำลายสถาบันองค์กร ทำให้คนแตกแยกกันเองนอกจากนั้นยังใช้สัตว์เดรัจฉานเป็นหุ่นเชิดเจ้าชายอชาตศัตรูจงเจริญ เจ้าชายอชาตศัตรูจงเจริญ เจ้าชาย เมื่อก่อนนะคนทั้งหลายมีอายุยืน บัดนี้มีอายุสั้น การที่ท่านจะตายก่อนที่ขึ้นครองราชย์นะเป็นไปได้ รีบฆ่าพ่อท่านและขึ้นครองราชย์ซะ ส่วนข้าจะฆ่าพุทธะแล้วขึ้นเป็นประมุขของคณะสงฆ์ <laughs> หากมนุษย์สามารถตกอยู่ในความชั่วร้ายได้ มนุษย์ก็สามารถกลับตัวกลับใจได้เช่นกัน จะเป็นอย่างไร ถ้ามหาโจรที่ฆ่าผู้คนเกือบหลักพัน ได้พบกับมหาบุรุษผู้ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาเกิดมาในโจโรฤกษ์เพื่อเป็นฆาตกรต่อเนื่อง จะเป็นอย่างไร หากฆาตกรผู้นี้ได้กลับตัวกลับใจ และกลายเป็นสมณะผู้ตื่นรู้ ดูก่อนสมณะท่านกำลังเดินไปยังกล่าวว่าเราหยุดแล้วและท่านยังไม่หยุด ยังกล่าวกับข้าพเจ้าผู้หยุดแล้วว่าไม่หยุด ดูก่อนสมณะ ข้าพเจ้าขอถามเนื้อความนี้กับท่าน ท่านหยุดแล้วเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ายังไม่หยุดแล้วเป็นอย่างไร เราวางอาชญาในสรรพสัตว์ได้แล้ว จึงชื่อว่าหยุดแล้วในกาลทุกเมื่อ ส่วนท่านไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลาย เราจึงหยุดแล้วท่านยังไม่หยุด ความอิจฉาริษยาของมนุษย์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บุรุษเพศเท่านั้น แม้แต่สตรีเพศเองก็สามารถชั่วช้าสามานใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นได้อย่างหน้าด้านๆ ใครว่าเพศแม่จำเป็นจะต้องเป็นบุคคลที่ดีเลิศประเสริฐศรีเสมอไป ความดีและความชั่วนั้นคือพื้นฐานของจิตใจที่ไม่ได้จำกัดเพศ
ดิฉันตั้งท้องกับศากยมุนีพุทธะมานานโขแล้วเจ้าค่ะ ทำไมหน้าด้านหน้าทนอย่างนี้ล่ะเจ้าค่ะ ผู้หญิงเขาท้องแท้ๆแทนที่จะมาดูแล มานั่งแสดงทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่กล้ายอมรับละสินะเจ้าคะว่าทำผู้หญิงท้องน่ะ
ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่นั้น มีเพียงเจ้าและเราเท่านั้นที่รู้ การโป้ปดมดเท็จนั้น ผิดศีลคือผิดความประพฤติที่ดีงาม แต่การให้ร้ายผู้ทรงศีลนั้นผิดกว่า นางจงหยุดเถิดจิญจมานวิกา หากความชั่วร้ายไม่ได้มาในรูปแบบของความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายป้ายสีแล้วไซร้ มันก็มาในคราบของการโต้วาทะทางปรัชญานั่นเอง ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตางั้นเหรอ ท่านกล่าวผิดทั้งเพ ไม่ว่าจะร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้ ทุกสิ่งนะมันล้วนเป็นอัตตาตัวตนทั้งหมดนั่นแหละ ท่านจะกล่าวว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนได้ยังไงกัน ดูก่อนอัคคิเวสนะ หากว่ามีพระราชาผู้เป็นเจ้าของแว่นแคว้นอย่างแท้จริง ต้องการจะเนรเทศผู้คนใต้การปกครองของพระองค์ก็สามารถทำได้ แต่ขันธ์ทั้งห้าร่างกายและจิตใจนี้อยู่ภายใต้การควบคุมบงการบังคับบัญชาของเราจริงกระนั้นหรือ ใครมันบังอาจเอาฝุ่นใต้ตีนมาโปรยใส่หัวของข้า เมื่อมหาบุรุษมิได้บำราบมารร้ายด้วยพระองค์เอง แต่ทรงให้อัครสาวกผู้เป็นเลิศในด้านฤทธิ์บำราบมารร้าย มารร้ายในครั้งนี้มิใช่มารร้ายที่เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ หากแต่เป็นพญานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์เหลือประมาณ การต่อสู้นี้จะจบลงเช่นไรและจะดุเดือดถึงเพียงไรต้องติดตาม โมคคัลลานะเธอจงใส่ใจ นาคมีฤทธิ์มากนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอิทธิบาทสี่ข้าพระองค์เจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นดุจวัตถุที่ตั้ง ตั้งมั่นแล้วสั่งสมไว้แล้วนันโทปนันทะจงยกไว้เถิดพระเจ้าข้า ข้าพระองค์พึงทรมานได้ต่อให้มีนันโทปนันทะนับร้อยนับพัน ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เราอาศัยอยู่นี้ โลกธาตุของเรานั้นมีชื่อเรียกว่าสหโลกธาตุซึ่งหมายถึง โลกธาตุแห่งความอดทน พวกเราต้องประสบความยากลำบากมากมาย จากความไม่เที่ยง ความไม่ยั่งยืนและความที่สิ่งต่างๆมีอันผันแปรไปเป็นธรรมดา ไม่สามารถกำหนดควบคุมให้เป็นไปตามสิ่งที่เราปรารถนาได้เพราะว่าสัตว์ผู้โง่เขลาทั้งหลายกลับยึดถือในสิ่งที่ไม่เที่ยงโดยความเป็นของเที่ยง ยึดถือสิ่งที่ไม่ยั่งยืนเป็นของยั่งยืน ยึดถือในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวรอมตะนิรันดร์กาล มิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ไม่ถูกต้องผิดไปจากครรลองคลองธรรมเช่นนี้ นำมาซึ่งความทุกข์มากมายหลายประการของสรรพสัตว์เป็นเครื่องผูกร้อยรัดสรรพสัตว์ให้ถูกกักขังอยู่ในวังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไม่รู้จบสิ้น นี่คือพรหมโลกพรหมโลกที่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด เที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่มีสิ่งใดประเสริฐไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ท่านแน่ใจหรือพระกาพรหม ทุกขาทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐาทังพรามังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา นิ